มีหน่อสีขาวงอกมาเยอะเลยค่ะ วิธีการเลือกส่วนที่จะนำไปปลูก ให้เลือกลักษณะแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ ปลูกได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกขิงไว้รับประทานกันแบบง่ายๆ สไตล์ sarathai ค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ sarathai จะนำวิธีการปลูกขิงมาฝากกันนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะ ของการปลูกขิง ขั้นที่หนึ่ง คือเราต้องรู้วิธีการเลือกส่วนของขิงที่จะนำมาปลูกก่อนค่ะ โดยปกติแล้วชาวเกษตรกรที่มีความชำนาญในการปลูกขิง เขาจะใช้เหง้าหรือเพาะเนื้อเยื่อของขิงนะคะ แต่เราปลูกไว้ใช้ในครัวเรือน ปลูกไว้รับประทานเอง เราจะใช้เทคนิคแบบนี้ค่ะ ถึงจะงอกชัวร์ นั่นก็คือ เราจะเลือกในส่วนของตาของขิง หรือไม่ก็หน่อของขิงค่ะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปปลูก หรือท่านผู้ชมเรียกว่าอะไรคะ แต่ sarathai จะเรียกว่าหน่อหรือตาของขิงนะคะ แบบนี้ค่ะ ท่านผู้ชมจะใช้มีดตัด หรือว่าจะใช้มือหักเอาก็ได้นะคะ แต่ก็ระวังอย่าให้หน่อของขิงหักนะคะ ในการปลูกครั้งนี้ เราจะเลือกไปสักประมาณ สามถึงสี่ หน่อนะคะ ขิงจะเป็นพืชล้มลุกที่มีเหง้าอยู่ใต้ดิน เปลือกนอกสีน้ำตาลแกมเหลือง เนื้อในของเขาจะเป็นสีนวลๆนะคะ มีกลิ่นเฉพาะ เมื่อถึงเวลา ขิงเขาก็จะแทงหน่อหรือว่าลำต้นขึ้นมาเป็นกอค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หน่อหรือว่าตาขิงที่พร้อมจะนำไปลงปลูกแล้วค่ะ ดินที่จะนำมาปลูกขิงนะคะ ควรจะใช้ดินร่วนซุยผสมกับปุ๋ยหมัก หรือว่าดินเหนียวปนทรายนะคะ แต่ว่าสำหรับ sarathai จะใช้ดินดินปลูกต้นไม้ค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็แกลบดำค่ะ แล้วก็ทรายค่ะ วิธีการปลูกขิงทำแบบนี้นะคะ คือนำหน่อของขิงนะคะ มาวางไว้บนดิน แล้วกดเบาๆ จากนั้นก็เขี่ยดินกลบ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เขี่ยดินกลบจนมิดตุ่มเล็กๆสีขาวๆนั่นนะคะ ตรงนั้นหมายความว่ารากของขิงเขาจะออกมาทางตุ่มเล็กๆนี้นะคะ แล้วเขาก็ไปอยู่ในดินเพื่อที่จะชอนชัยหาอาหารจากดินของเราค่ะ และเมื่อเวลาเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำเขาไปวางในที่ร่มนะคะ อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดนะคะ sarathai จะใช้วิธีการนำกะละมังนะคะ มาปิดครอบไว้ แล้วก็เปิดรดน้ำทุกวันค่ะ ขิงเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นพืชที่ชอบขึ้นในที่ที่ชื้นๆนะคะ ที่มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่มีน้ำขังนะคะ เขาก็อาจจะเกิดโรคเชื้อรา หรือไม่ก็เน่าได้ค่ะ ประมาณสัก สองสาม วันผ่านไปนะคะ เราจะเห็นขิงจะค่อยๆ มีการแทงรากออกมาเป็นสีขาวๆ และก็เริ่มมีลำต้นที่แข็งแรงขึ้นนะคะ เราก็ทำการเปิดกะละมังหรือเปิดฝาที่เราครอบไว้ วางไว้ในที่ร่มๆค่ะ และเมื่อเราเลี้ยงดูเขามาสักประมาณสิบกว่าวันนะคะ ขิงก็จะมีลำต้นที่แข็งแรงขึ้น และก็จะมีใบออกมาค่ะ การเก็บเกี่ยวขิงจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบทานขิงอ่อน ก็จะเก็บเกี่ยวได้ประมาณอายุ สี่ถึงหก เดือนค่ะ แต่ถ้าหากใครต้องการขิงแก่นะคะ ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวขิงเมื่ออายุประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือนค่ะ โดยสังเกตว่าใบและลำต้นของขิงจะมีการเหี่ยวเฉา นั่นแสดงว่าขิงแก่ได้ที่แล้วค่ะ สรรพคุณของขิง ซึ่งบางท่านเคยบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ขิงเขาจะมีรสหวานเผ็ดร้อน ช่วยขับลม แก้ท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อ คลื่นไส้ หอบ ไอ ขับเสมหะ ใบดอกง่าว รับประทานได้ทุกส่วนค่ะ ใครคิดเมนูของวันนี้ไม่ออก ขอแนะนำนะคะ ผัดขิงค่ะ ยำหอยแครง แกงฮังเล กุ้งจ่อม ต้มส้มปลา เมี่ยงคำ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ